เชิดทำอะไรอยู่อ่ะ
ซักผ้าอยู่แม่
ซักผ้าบันพอ แล้วมึงถืออะไรในมือ
ริเอ็น
ฮะ
ริเอ็น
รีเอ็น
ฮะ
ริเอ็นคือ
รีเอ็นคือ essence ที่ออกแบบมาเพื่อผิวใต้วงแขน ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างกระชับผิวให้รูขุมขนเรียบเนียน ตุ่มน้ำไก่ขนคุดน้อยลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเอ็นอะไรเนี่ยต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องแบบนี้แหละ แล้วย่าสามารถใช้ได้ทั่วร่างกาย เรียกว่าเป็น multitasking essence เพราะว่าเอามาใช้เช็ดคอ ข้อศอก หัวเข่าก็เลิศ
หยุดก่อนอย่างนี้แม่จะแพ้ไหมเนี่ย
ไม่แพ้เพราะว่าใช้สารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนดูแลผิวใต้วงแขนอย่างผู้เชี่ยวชาญ
นี่แม่ถ้าแม่อยากได้
เอางั้นกูขอเอาไปใช้
อันนั้นมันของเชิดโอ้แม่ เนี่ยมึงแค่กดตะกร้าสีเหลืองตรงนี้มันยากตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้กูเอาอ่ะเนี่ย